เห็นพี่นิชาไหมคะ นึกว่ากลับมากับพี่นิชา
แม่รู้ได้ไงคะว่าหนูไปหาพี่นิชา
แม่ก็เดาเอางั้นงั้นล่ะ ก็แม่เห็นหนูไม่ชอบพี่นิชาจะไปหาพี่นิชาทำไมใช่ปะ
เอ๊ยยังไงเล่าให้พ่อฟังได้ไหม พ่อไล่มันออกจากบ้านไปแล้วไม่ใช่หรอ
เออ เออ คือคือหนู ขอโทษค่ะพ่อ หนูไม่ได้เป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ
อะไรนะมันเกิดอะไรขึ้นกับลูกๆของพ่อ
รู้สึกเสียใจขึ้นมาเหรอคะ
พี่นิชาเป็นคนดึงหนูไม่ให้โดนรถชนค่ะ
เป็นไงล่ะเทวดาของเธอ รักลูกไม่เท่ากันลำเอียง เสียใจตอนนี้มันสายไปแล้วค่ะคุณ คุณทำร้ายจิตใจของนิชาไม่เหลือแล้ว เมื่อก่อนคุณรักนิชามากเลยนะ ลูกทำอะไรก็ถูกไปหมด รับฟังและแก้ปัญหาไปด้วยกัน ดูตอนนี้สิคุณคิดได้ไงว่านิชาจะทำให้น้องโดนรถชน ฉันเตือนคุณแล้วอย่าฟังความข้างเดียว
หนูมีเรื่องจะบอกอีกหนึ่งอย่างค่ะพ่อ พี่นิชาเป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรงค่ะ